สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างกินเล่นง่ายๆกันนะคะ เอาไว้กินเพลินๆเวลาดูหนังหรือว่าเวลาอยากขนมมันเนาะ ก็วันนี้เราจะชวนทำเป็นสาหร่ายวากาเมะทอดกรอบนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบก็จะมีเป็นสาหร่ายนะคะ อันนี้เป็นสาหร่ายวากาเมะแห้งนะ มีเกลือค่ะ หรือใครจะใช้เป็นพวกผงปรุงรสชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นแป้งมันนะคะ หรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้ หรือใครสะดวกใช้เป็นแป้งทอดกรอบก็ได้นะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้เลยเพื่อนๆเมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเอาวากาเมะที่มันแห้งแบบนี้เนี่ยนะคะ มาแช่น้ำก่อนนะ เพื่อให้เขาบานตัวออก แล้วก็นิ่งตัวลงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แช่มาประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ตัวสาหร่ายของเราเนี่ยก็จะบานเต็มที่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปเทน้ำออก แล้วก็บีบเอาน้ำออกให้มันแห้งที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เอ่อเอาเขาไปบีบน้ำออกจนเขาค่อนข้างแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เกลือแล้วก็ถ้าใครจะใส่เป็นผงปรุงรสก็ได้นะคะ แบบพวกผงปรุงรสสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมดนะ แต่ว่าถ้าเอาง่ายๆก็เกลือเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะ พอเราคลุกเคล้าจนเกลือเนี่ยเขาละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งมันลงไป โรยไปนะคะ กะเอาก็ได้เพื่อนๆให้เขาพอแบบว่าโดนแป้งเคลือบทั่วๆเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะคลุกเคล้าจนแป้งเนี่ยมันเกาะทั่วสาหร่ายแบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เสร็จแล้วเราก็เตรียมเอาอันเนี้ยไปทอดกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็เอาสาหร่ายมาเตรียมทอดกันได้เลย โดยเราจะตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ
พอน้ำมัน
เพื่อนๆเราก็ใส่สาหร่ายลงไปทอดได้เลยค่ะอย่าใส่ลงไปทีเดียวเยอะๆนะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆทอดนะคะ ไม่ต้องรีบนะพอทอดจนเขาแป้งสุกกรอบดีนะคะ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลย ในหนึ่งเตาใช้เวลาทอดไม่เกิน ห้า นาทีนะ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆทอดได้นะคะ ไม่ต้องใส่ลงไปเยอะ ถ้ากระทะมันกว้างก็อาจจะใส่ได้มากกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าของเรามันเป็นกระทะเล็กๆเนาะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันแล้วก็ทอดกระทะถัดๆไปได้เลยค่ะ และหลังจากที่ทอดเสร็จนะคะ เราก็จะได้หน้าตาของวากาเมะทอดกรอบแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ มันอร่อยมากแล้วก็กรอบมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะหักให้ดูเนาะ เนี่ยนะคะ ก็คือมัน มันกรอบจริงๆนะ แล้วก็กินง่าย กินเพลินมาก แล้วก็ทำง่ายด้วยวัตถุดิบไม่กี่อย่างเองนะคะ สามสี่ อย่างแค่นั้นนะ แล้วก็พอเราทอดแบบนี้ใครจะเอาไปคลุกผงแบบพวกผงชีส ผงปาปริก้าอะไรอย่างนี้ต่อก็ได้นะคะ ก็ทำให้อร่อยมากขึ้นไปอีกนะ จริงๆแค่นี้ก็อร่อยแล้ว มันเค็มๆ หอมๆ นัวๆ ก็ลองเอาไปทำรับประทานกันดูนะคะ เผื่อใคร อยากกินอะไรที่มันแบบว่า ไม่ใช่แป้งจัดจนเกินไป พวกขนมกรอบแกรบอะไรเงี้ย ก็ลองเอานี้ไปทำดูนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะเก็บเอาทุกคำติคำแนะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ